สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราซื้อจ๊ะเอ 大家好，我叫林玉书。今天我们来学习简单用语。简单用语แปลว่าอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย แปลว่าคำศัพท์พื้นฐานในภาษาจีน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์พื้นฐานในภาษาจีนอ่าและคำศัพท์พื้นฐานในภาษาจีนมีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะ วันนี้นะคะ เราซื้อจะมาสอนเด็กๆง่ายๆเลยคำศัพท์พื้นฐานที่เด็กๆควรรู้นะคะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอโทษ แล้วก็สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเย็น อย่างง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า你好你好คำนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้พูดกับเพื่อน และคนที่รุ่นเดียวกัน หรือเด็กกว่า你好您好您好สามารถใช้กับผู้ใหญ่หรือบุคคลที่มีอายุมากกว่า หรือแสดงความเคารพนะคะ ให้ใช้คำว่า您好ต่อไปนะคะ Good morning หรือว่าอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ใช้คำว่า早上好早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้า และคำต่อไป Good night หรือสวัสดีตอนคืน เราใช้คำว่า 晚安晚安แปลว่าสวัสดีตอนกลางคืน หรือว่า good night นั่นเองค่ะ คำต่อไปคำว่าขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาจีนนะคะ เป็นคำหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆควรจะฝึกฝึกพูดให้ชินปากไว้นะคะคำขอบคุณคำนี้นะคะ ในภาษาจีนก็คือเสี่ยเสี่ยเชี่ยเชี่ยแปลว่า ขอบคุณ งั้นเมื่อเด็กๆจำได้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยดีกว่าคำแรกเลยนะคะ สวัสดีไว้ใช้กับเพื่อนหรือว่าคนที่สนิท ใช้คำว่าหนีห่าวหนีห่าวต่อไปคำว่าสวัสดีเหมือนกันค่ะแต่ใช้กับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าใช้คำว่าอะไรคะหนินห่าวหนินห่าวสวัสดีตอนเช้า Good morning Good morning ใช้คำว่า早上好早上好แล้วสวัสดีตอนกลางคืนล่ะคะ Good night พูดคำว่าอะไรคะพูดอะไรคะ晚安晚安และเมื่อเรารู้สึกขอบคุณเขาเราควรพูดคำว่าเสีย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 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะสุดท้ายนะคะเราซื้อมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะเพลงเกี่ยวกับสวัสดีขอบคุณขอโทษอ่ะงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าเด็กๆช่วยเราซื้อร้องตามกันด้วยนะคะเริ่มกันเลยนะคะสวัสดีเราพูดหนีห่าวสวัสดีเราพูดหนีห่าวพอลาจากกันจ้ายเจียนจ้ายเจียนพอลาจากกันจ้ายเจียนจ้ายเจียนขอบคุณเราพูดเซี่ยเซี่ยขอบคุณเราพูดเซี่ยเซี่ยไม่ต้องเกรงใจก็ปูเคอชี่ไม่ต้องเกรงใจก็ปูเคอชี่ขอโทษก็ตุ้ยปู้ฉีขอโทษก็ตุ้ยปู้ฉีถ้าเหมยกวนสีก็ไม่เป็นไรถ้าเหมยกวนสีก็ไม่เป็นไรเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเฟยฉางป้างเฟยฉางป้างสำหรับวันนี้เราซื้อขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใจเจียน